สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปนะครับ ผมขออนุญาตโปรโมทพูดถึงกางเกง Big Bucket หน่อยก็แล้วกันนะครับ กับลูกค้าเก่าคราวที่แล้วครับ ซึ่งใครที่ซื้อกางเกงไหนๆไปแล้วได้ผ้าตัวนี้ครับ ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้นะฮะเป็นผ้าแบบว่าลายขีดจุดๆ หรือว่าท่านผู้ชมลองเอาไปส่องที่แสงดูถ้ามันแบบสะท้อนแสงสะท้อนแสงหน่อยแล้วเป็นลายแบบนี้เนี่ยผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนี้ครับว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งคืนมาทางที่ Big Bucket และเราจะส่งตัวใหม่ไปให้นะครับเพราะว่าตัวดังกล่าวเนี่ยมันคือผ้าชนิดที่ไม่ได้เป็นแบบที่ผมเคยโปรโมทไว้ให้ คือแบบที่ผมโปรโมทให้มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับมันจะเป็นลายจุดๆๆแบบนี้แล้วก็จะมีความหนาเป็นพิเศษ ซึ่งจากก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปครับก็คือว่าผมไปจ้างเขาผลิตและกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าโรงงานที่ผลิตให้ผมอ่ะเขาผ้าหมดครับแล้วเขาก็เลยเอาผ้าอีกตัวหนึ่งมาให้ผม ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ผมซื้อเครื่องเองซื้อผ้าเองแล้วก็ทำเองอะไรหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมผมให้ลุงกำจรเนี่ยมาเป็นคนตัดเย็บเนี่ยผมก็เลยคิดว่าจะรับผิดชอบในส่วนนี้ครับก็น่าจะมีประมาณสัก 40-50 ตัวได้มั้งที่ได้กางเกงที่เป็นผ้าชนิดนี้ไปนะครับซึ่งคนที่ซื้อกางเกงไหนๆแล้วได้ผ้าชนิดนี้ไปนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับเพื่อที่จะส่งกางเกงกลับมาแล้วเราจะส่งตัวใหม่ไปให้เลยนะครับเพื่อให้ได้แบบว่าตรงตามสเปคที่ผมเคยได้โฆษณาเอาไว้ มาดูที่เกมในวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับกับ Denver Nuggets ครับที่สามารถเอาชนะเกมแรกไปได้ต้องบอกว่านำตั้งแต่โอ้โหช่วงต้นเกมจนถึงจบเกมเลยครับบางคนก็บอกว่าแพ้ขาด 4-0 อะไรเงี้ย ไม่นะ เอาจริงๆ ถ้าถามผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าไมมี่ฮีทนะพอสู้ได้เพียงแต่ในวันนี้เนี่ยผู้เล่นของไมมี่ฮีทอาจจะฟอร์มแบบผิดคาดไปหน่อย ถ้าในวันนี้ผู้เล่นของไมมี่ฮีทสามารถเล่นในฟอร์มมาตรฐานของตัวเองเท่าที่เคยทำได้นะครับ ผมมีความเชื่อว่าน่าจะสูสีมากๆ แล้วเผลอๆไมมี่ฮีทอาจจะมีสิทธิ์พลิกกลับมาชนะซะด้วยซ้ำไป เพราะคนที่เล่นแบบหลุดฟอร์มมากๆเลยก็คือคาลิฟมาตินปกติที่เล่นในรอบเพย์ออฟมานะครับจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 แต้ม แต่มาในวันนี้เนี่ยตัวเขากลับสามารถทำได้เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นครับ แล้วก็ยิง 7 ลง 1 เท่านี้ยังไม่พอนะครับ กับอีกหนึ่งคนก็คือแม็กซ์ สตรูทที่ยิง 10 ลง 0 ยิง 3 แต้ม 9 ลูกไม่ลงสักลูก และถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้ดูไลฟ์นะครับแม็กซ์ สตรูทมีโอกาสได้ยิงโล่งๆประมาณ 3-4 ลูกเลยครับ แต่ว่ายิงไม่ลง มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยจับสังเกตได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแผนการเล่นของไมมี่ฮีทเนี่ยไม่ผิดเลยนะครับ และต้องบอกนะครับว่าอีริกสโปตาโค้ชของไมมี่ฮีทแก้เกมของเดนเวอร์นักเก็ตได้ดีมาก ทุกครั้งที่หมด quarter แบบว่าจบ quarter 1ไป quarter 2จบ quarter 2ไป quarter 3ไป quarter 3ไป quarter 4เริ่มต้น quarter มาเนี่ยโอ้โหไมมี่ฮีทจะ run ครับ5แต้ม 7 แต้ม 8 แต้มบ้าง run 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 มาอย่างนี้แล้วเดนเวอร์เนี่ยค่อยกลับมาแบบตามป้องกันได้ โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 4 ครับ ที่ในตอนแรกเริ่มต้นมา โอ้โหเดนเวอร์นักเก็ตห่าง21แต้ม เป็นทีมอื่นก็คงเหงาหงอยเศร้าสร้อย เราคงจะยอมแพ้เนี่ยไม่ใช่กับไมมี่ฮีทครับไมมี่ฮีทใช้เวลาเพียงแค่ 2 นาทีครับ เปลี่ยนจากแต้มตาม 21 คะแนน เหลือมาเป็น 12 คะแนนครับ run แต้มติดตึ้ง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 ยิงปึ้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 งแล้วลูกแต่ละลูกยิงอะครับไม่ใช่ลูกที่ฝืนเล่นนะครับเป็นลูกที่เซตยิงมายิงลงคือตั้งใจเซตแผนมา ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าพูดถึงวิธีการเล่นรูปเกมเนี่ยมันไม่ได้แบบแพ้กันเลยครับมาแพ้กันตรงที่ตัวนักกีฬาที่ทำไม่ได้ตามมาตรฐานเองเท่านั้นซึ่งอันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจครับว่าเป็นเพราะความกรอบที่ไมมี่ฮีทเนี่ยไปเล่นกับบอสตันเซลติกมาถึง 7 เกมแล้วเดนเวอร์นักเก็ตโอ้โหพักยาวนิโคลายูคิดกินพิซซ่า 20 ถาดรอยังได้ เลยทำให้เกิดความแตกต่างครับของแบบว่าร่างกายของนักกีฬาที่ไม่สามารถทำตามแผนได้ แต่ว่าตรงนี้ไมมี่ฮีทเองก็มีคนที่สร้างความเซอร์ไพรส์นะครับก็คือเฮวูดไฮสมิธครับที่เป็นตัวที่แทบจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยครับแต่มาในวันนี้เนี่ยสามารถเก็บได้ถึง 18 คะแนน ยิง 10 ลง 7 นะครับเปอร์เซ็นต์ field goal 70%จากที่ปกติเนี่ยเวลาลงเล่นเนี่ย9นาทีบ้าง 2 นาทีบ้าง 5 นาทีบ้างแต่มีอยู่เกมนึงได้ลงเล่นเยอะหน่อยก็คือเกมที่ 6 ที่เจอกับบอสตันได้ลง 36 นาที แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาลงเล่นไม่เกิน 10 นาทีครับแต่มาในวันนี้เอ้ยเล่นดีว่ะมันก็เลยเป็นอีกข้อพิสูจน์ให้เห็นแหละครับว่าถ้าหากว่าผู้เล่นของไมมี่ฮีทมีกำลังเต็มที่แล้วเล่นตามแผนเลยโดยเฉพาะกับเฮวูดเนี่ยเล่นตามแผนเลยเนี่ยเฮ้ยมันเล่นได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความกรอบสภาพร่างกายของนักกีฬาอย่างเดียวนะครับแต่มันมีเรื่องของภูมิอากาศด้วยท่านผู้ชมเคยเล่นการ์ดยูกิไหมหรือว่าเกมอะไรก็ที่แบบว่าถ้าสมมติ monster ตัวนี้เป็นธาตุน้ำแล้วไปอยู่ในพื้นที่น้ำเนี่ยมันจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นใช่เลยครับเดนเวอร์นักเก็ตเป็นอย่างนี้เลยครับตามสโลแกนของเมืองก็คือ Mile High เอ๊ะหรือ High Mile สโลแกนของทีมเดนเวอร์นักเก็ตก็คือ Mile High City Mile High City ก็คือว่าพวกเขาอยู่ในเมืองที่เหมือนกับว่าเป็นภูเขาภูเขาหน่อยอยู่สูงเลย และสูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า 5,280 ฟุต ซึ่งยิ่งสูงไปนะฮะยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งหนาวก็คือยิ่งทำให้มีอากาศหายใจน้อย แล้วทีนี้เดนเวอร์นักเก็ตเองก็ใช้ตรงนี้เป็นสงครามจิตวิทยาด้วยครับ ด้วยการที่มีป้ายขึ้นมาครับว่า attention visitor latitude warning ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน latitude ที่แบบว่าอยู่ค่อนข้างสูงทำให้อากาศค่อนข้างน้อยท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าหายใจติดขัดเล่นร่างกายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่รู้สึกอึดอัดเป็นเพราะว่านี่แหละอากาศมันน้อยเพราะมันอยู่สูง และตรงนี้เนี่ยแหละครับมันก็เป็นจิตวิทยาครับเพื่อให้คู่ต่อสู้อย่างไมมี่เขาบอกนะครับนี่เขาเขียนไว้เลยครับว่าพอไมมี่ฮีทลงมาจากรถบัสเท่านั้นแหละมาที่สนามปุ๊บนี่โปรยคำนี้ใส่หน้าเลย ระวังนะ อยู่นี้อากาศน้อยนะ เล่นได้หรือเปล่า วิ่ง2ครั้งก็เหนื่อยแล้วนะ มันไม่เหมือนข้างล่างนะ อากาศมันน้อยแล้วตรงนี้นะครับมันมีการยืนยันจากผู้เล่นที่หลายคนชื่นชอบอย่างเลบรอนเจมส์ครับออกมาเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าพอมาเล่นกับที่เดนเวอร์ทีไรเนี่ยมันชัดเจนเลยครับว่าจะเหนื่อยเร็วกว่าปกติ และตรงนี้เอาจริงๆนะท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าจิตนำกายกายนำจิตไหมคือตอนแรกถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ข้อมูลนี้นะเราก็ไปเล่นบาสไม่จะสนใจอะไรหรอกแต่พอมีคนมาบอกว่านี่เห็นไหมอากาศเนี่ยมันน้อยนะอยู่นี่อาจจะเหนื่อยแล้วหัวมันก็จะเริ่มคิดไงคิดว่าเราเริ่มเหนื่อยเหนื่อยจริงด้วยว่ะแล้วพอเราคิดว่าเราเหนื่อยปุ๊บนั่นไงจิตนำกายพอกูคิดว่ากูเหนื่อยกูก็เหนื่อยเหมือนเวลาเราคิดว่าเราฉลาดเราก็ฉลาดใช่เหรอวะแต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราโง่เราก็จะโง่ใช่เหรอวะปกติแล้วที่ผมเคยได้ยินคือ ถ้าเราคิดว่าเราโง่เราก็จะฉลาดเพราะว่าเราก็จะไปหาความรู้แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราฉลาดเราก็จะเหมือนน้ำเต็มแก้วแล้วเราก็จะโง่ไปเรื่อยๆสรุปแม่งยังไงดีวะ อันนี้ท่านผู้ชมผมขออภัยนะครับ บางคนคอมเมนต์มาบอกว่าบางทีผมก็ตะโกนบางทีผมก็แบบทำกระซิบผมก็อยากแก้ไขนะ แต่ว่ามันเป็นอรรถรสในการเล่าเรื่องขอเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะสไตล์ผมนะสำหรับผู้ฟังหน้าใหม่แล้วกันที่ไม่เคยฟังผมนะครับ นี่แหละมันจึงเป็นจิตวิทยาเบื้องต้นนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นจิตวิทยาอย่างเดียวไหมมันก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าในเรื่องของ physical เนี่ยเรื่องของอากาศที่มันน้อยมันเบาบางลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริง และตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่าไมมี่ฮีทเนี่ยเป็นตัวแพ้ทางเดนเวอร์แบบเต็มเต็มเพราะถ้าหากว่าเรามาดูตามตารางนะครับว่าเมืองไหนเนี่ยมันอยู่สูงมันอยู่ต่ำที่สุดไมมี่ฮีทครับคือเมืองที่อยู่แบบว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินใกล้กับระดับน้ำทะเลมากที่สุดก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลแค่ 6 ฟุต เพราะว่าเป็นเมืองติดทะเลไงเป็นเมืองแบบว่า to the South Beach อยากจะไปเที่ยวทะเล you know what I'm saying come on ที่นี่บราซิล ในน้ำมีอะไรมีออกซิเจนใช่ไหมออกซิเจนในน้ำก็มาเอาลมพัดมาโอ้เล่นบาสชิวๆแต่ว่าบนภูเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับมันต่างกันขนาดนี้เลย ซึ่งที่สูงที่สุดเลยครับคือเดนเวอร์นักเก็ตสูงกว่า 5,280 ฟุต และอันดับที่ 2 ครับคือฟินิกซ์ซันครับอยู่ที่ 1,086 ฟุต โอ้โห ห่างกัน 5 เท่าท่านผู้ชม ดูความแตกต่างดีครับ แล้วอันดับที่ 3 ครับก็คือเมเนโพลิสนะครับอยู่ที่ 830 นี่เมเนโพลิสคือเมืองอะไรอ่ะ เมืองเก่าเลเกอร์อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็ดีทรอยต์ครับเป็น 650 ฟุตลอสแอนเจลิสเลเกอร์อยู่ที่ 305 ฟุต และบอสตันเซลติกอยู่ที่ 46 ฟุต ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความเคยชินสภาพอากาศเนี่ยผู้เล่นของไมมี่ฮีทจึงน่าจะแพ้ทางเดนเวอร์มากที่สุดเลยครับ แล้วผู้เล่นของเดนเวอร์อย่างบรูซบราวน์เองก็เคยออกมาบอกนะครับว่าตัว KCP กับบรูซบราวน์นะครับบอกว่าตอนที่มันอยู่เดนเวอร์ใหม่ๆเนี่ยเฮ้ยอันนี้รู้สึกนะ อันนี้ไม่ได้แบบว่าพูดแบบไปกดดันเขานะ ผมก็รู้สึกจริง ๆ ว่ามันมีแบบว่าหายใจลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่ที่นี่นานแล้วรู้สึกว่าเหมือนปอดผมใหญ่ขึ้นครับมันก็เลยทำให้แบบว่าเกิดความเคยชินแล้วก็แบบเอ้ยแข็งแกร่งว่ะเราจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าบรูซบราวน์มีความเร็วมากขึ้นมีความแม่นมากขึ้นแล้วก็มีความเคลื่อนตัวเหมือนกล้ามเนื้อมันแบบไปถูกฝึกมาในห้องกาลเวลาเอาจริงนะบรูซบราวน์คือผู้เล่นที่ถ้าหากว่าให้ผมเลือกในรอบเพลย์ออฟปีนี้นะครับเขาคือผู้เล่นที่มีพัฒนาการสูงที่สุดไวที่สุดเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่อยู่บรุกลินเนตอะคนละเรื่องเลยนะตอนที่อยู่กับบรุกลินเนตอะเห็นอยู่ว่าเป็นคนที่ขยัน แต่ว่าร่างกายการเคลื่อนไหวยังดูเป็นแบบ rookie อยู่ แต่พอมาอยู่กับเดนเวอร์ก็พลาดทำไมมันแบบฟุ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 บแถมยังเล่นได้อย่างแม่นยำและมีความมั่นใจผมก็เลยแบบอาจจะมีผลหรือเปล่าที่ปอดมันใหญ่ขึ้น ถ้าหากว่าพิตตี้เมืองไทยยิ่งไปอยู่นะอันนี้ไร้สาระ และนี่แหละครับจึงน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ผู้เล่นของไมมี่ฮีทเนี่ยฟอร์มไม่เหมือนเดิมนะอันนี้คือข้อที่2นะครับก็คือปัจจัย 2 อันเนาะ1เรื่องของร่างกายกรอบและ2นะครับนั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่เปลี่ยนไปและอันดับที่3ครับก็คือนิโคลาโยคิชครับตรงนี้เขาได้มีการออกมาวิเคราะห์กันนะครับว่านิโคลาโยคิชเนี่ยวันนี้เฮ้ย dominate เกมมากเลยนะแบบว่าเขาคือคน control เกมเลยแต่ว่านิโคลาโยคิชยิงน้อยมากเลยอะในช่วงครึ่งแรกนิโคลาโยคิชยิงบอลแค่ 3 ครั้งครับท่านผู้ชมครับแต่สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือว่าเขา assist ถึง 10 ครั้งโอ้ อะไรกันเนี่ยทั้งที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของลีกแต่เขากลับยิงน้อยแล้วสร้างพื้นที่แบบนี้นี่มัน point guard นี่นะนายเป็น point guard อย่างนั้นใช่ครับนิโคลาโยกิชเล่นเป็น point guard เลยครับในวันนี้แต่เป็น point guard ที่ยืนแบบวงในเฉยๆและตรงนี้นะครับเขาก็ได้มีการสัมภาษณ์นะครับว่าวิธีการเล่นในวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงยิงน้อยจังอะไรแบบนี้ซึ่งตัวนิโคลาโยกิชก็บอกนะครับว่าเป็นเพราะวิธีการเล่นของเขาอ่ะเขาเป็นคนไม่ฝืนครับด้วยปกติแล้วเนี่ยนักบาสอันนี้คนที่เห็นชัดๆเลยนะครับอย่างเดวินบุ๊กเกอร์อาจจะเป็นไคลี่เออร์วิงไคลี่เออร์วิงฝืนไหมอาจจะฝืนนะเลบรอนเจมส์ฝืนไหมฝืนยิง <laughs> นิโคลาโยกิชบอกว่าผมอ่ะเวลาเล่นบาสอ่ะผมจะพยายามทำตัวให้เป็นแบบ water เคยได้ยินคำคมของบรูซลีไหมครับ Be like water my friend if you head like a water บรูซลีพูดว่าอะไรวะ If you in the glass you will be glass if you in the bottom you become the bottom เนี่ยบรูซลีพูดประมาณนี้ก็คือว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนิโคลาโยคิชสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เล่นไปตามสถานการณ์ได้และในวันนี้ตัวนิโคลาโยคิชรู้ดีเลยครับว่าเกมป้องกันของไมอามี่ฮีทจะต้องมาหนักอยู่ที่เขาดังนั้นเนี่ยเขารู้เลยครับว่ายังไงเขาก็โดนประกบ2ตัวและทำให้ในช่วงครึ่งแรกเขาแทบจะไม่ต้องยิงเลยครับดังนั้นเขาดึงประกบได้ปุ๊บยัดให้ทันทีและเดนเวอร์นักเก็ตเองก็ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เพิ่มมากขึ้นครับด้วยการให้ออรอนกอร์ดอนครับไป mismatch ตัวผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่าไม่ว่าจะเป็นคาเลฟมาตินอันนี้อาจจะสูสีหน่อยแต่ว่าคนที่เห็นชัดๆที่โดนเผาเลยนั่นก็คือเกฟวินเซนต์ผมจะบอกท่านผู้ชมยังไงดีสมมุติก่อนนะผมเป็นนิโคลาโยคิช นิโคลาโบอลเสร็จปุ๊บได้บอลมาปุ๊บมีผู้เล่นของไมอามี่ฮีท2คนมาป้องกันในขณะที่ฝั่งข้างนอกตัวที่ไม่ถือบอล2คนของเดนเวอร์นักเก็ตนะครับก็จะสลับตำแหน่งกันก็คือใครที่เจอเกฟวินเซนต์ป้องกันอยู่ จามาโมเร่เนี่ยก็อยู่รอบนอกใช่ไหมก็เรียกกอร์ดอนกอร์ดอนมานี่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 กอร์ดอนก็แบบ อะไรอะไรมานี่มานี่เกฟวินเซนต์มันตัวเล็กมานี่มานี่แล้วสลับตำแหน่งกันครับกอร์ดอนก็วิ่งมาแทนที่เมเร่เมเร่ก็แบบมาสกินให้หนูหน่อยแล้วก็ไปวิ่งแกล้งไปเหมือนจะไปรับบอลวงนอกยิง3คะแนนในขณะที่พอกอร์ดอนมาสลับตัวกับเมเร่อ้าวใครป้องกันเกฟวินเซนต์มันตัวเล็กสมุไรนี่สมุไรสักพักกอร์ดอนก็วิ่งตัดเข้าหาห่วงเลยครับแล้วก็รับบอลจากนิโคลาโยคิชแล้วก็ขึ้นใต้แป้นสบายๆนี่จึงเป็นสาเหตุครับว่าทำไมในช่วงครึ่งแรกครับคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างมากนั่นก็คือออรอนกอร์ดอนเดี๋ยวนะผมขอดูสถิตินิดนึงนะฮะในครึ่งแรกครับออรอนกอร์ดอนกดไปถึง14คะแนนยิง9ลง7นี่คือวิธีการเล่นของเดนเวอร์ในวันนี้ครับและอีกหนึ่งคนที่ได้เปรียบนะครับก็คือไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์นะครับที่ได้แบบรูปร่างสูงใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับตำแหน่งของตัวเองดังนั้นเนี่ยตรงนี้นี่คือปัญหาหลักครับของไมอามี่ฮีทแต่เอาจริงนะพูดถึงแผนการเล่นนะครับเกมบุกไม่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกไปมีโอกาสได้ยิงโล่งๆหลายครั้งแต่ยิงไม่ลงเองเหลือแต่เกมป้องกันนี่แหละครับที่ยังจบไม่ได้นี่คือปัญหาสำคัญครับที่ทางด้านของไมอามี่ฮีทต้องแก้ไขและคนที่น่าจะไม่แก้ไขได้ก็คือไทเลอร์ฮีโร่จริงเหรอวะอันนี้เป็นข่าวของ ESPN เลยนะครับว่าไทเลอร์ฮีโร่มีโอกาสครับที่จะได้กลับลงมาเล่นช่วยทีมในเกมหน้าก็คือเกมที่2แต่ไทเลอร์ฮีโร่ก็เป็นตัวยิงทำแต้มอย่างเดียวเขาก็ไม่ได้เป็นตัวป้องกันที่ดีนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะเป็น option ในเชิงว่าสมมุติว่าในเกมหน้าคาเลฟมาตินยิงไม่มาอีกหรือว่าแม็กซ์ตูดยิงไม่มาอีกไทเลอร์ฮีโร่อาจจะมาช่วยในเรื่องของเกมบุกได้แต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือเรื่องของเกมป้องกันนี่แหละที่ยังหาตัวแทนมาแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วกลายเป็นว่าพอมาในช่วงครึ่งหลังครับดูเหมือนว่าไมอามี่ฮีทจะเริ่มกระจายอำนาจห <laughs> มายถึงว่า เริ่มเอาคนไปป้องกันข้างนอกมากขึ้น คือไม่มากระจุกตัวที่นิโคลาโยคิชนิโคลาโยคิชก็ยิงเองเว้ย แล้วยิงชัวร์ด้วยนะ แล้วจังหวะสำคัญอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ ตอนที่ไมอามี่ฮีทกำลัง run แต้มมาได้จากที่ตาม 21 แต้มมาเหลือ 12 แต้มใช่ไหมโอ้ยตอนนั้นน่ะตามมาเหลือ 9 แต้ม ใกล้เคียงที่สุดครับคือ 9 คะแนน โอ้โหทุกคนเริ่มลนลาน ผมเห็นภาษากายของเดนเวอร์นักเก็ตเวลาเลี้ยงบอลมันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจากแต่ก่อนที่จามาเมเล่เคยเรียกออรอนกอร์ดอนมานี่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 แล้ว เรียกแบบมีรอยยิ้มก็เริ่มแบบเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่เอาเริ่มแล้วมึงเริ่มโมโหเริ่มเสียสักพักนิโคลาโยคิชครับนิ่ง Hello girl ขอบอลมาปุ๊บแบมอเดบโยอยู่ข้างหลังเคาะบอลหนึ่งทีเอาหลังชน แล้วพลิกมายิงแบบเหมือนเล่นกับเด็กอ่ะนี่ผมพูดจริงๆเลยนะ ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยเวลาที่เหมือนกับว่า ผมไม่รู้ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ดูผมบ้างนะ แต่ว่าถ้าผู้ชมเคยเล่นไปเล่นบาสกับเด็กไหมเหมือนผมเนี่ยผมอายุตอนนี้ 30 แล้ว แต่ก็ชอบไปเล่นกับเด็กเพราะว่าอะไรเพราะว่าเล่นกับรุ่นเดียวกันไม่สู้ไปข่มเด็กเด็กก็โอ้พี่กระพลเก่งจัง ทั้งที่ไม่รู้หรอกกูไปเล่นกับผู้ใหญ่กูไม่สู้เขานั่นแหละชนหนึ่งทีปุ๊บแบมอเดบิโยไม่ค่อยขยับเลยครับแล้วก็แบบพลิกมายิงปึ้งลูกแรกผมก็เฮ้ยนี่โคลาโยคิชมันเล่นง่ายจังวะพอมาจังหวะที่ 2 ได้บอลมาปุ๊บเอาอีกแล้วชนหนึ่งครั้งแล้วก็หมุนยิงอีกครั้งหนึ่งเป็น 2 ลูกติดเลยครับผมจำได้ผู้บรรยายที่ชื่อว่าเจฟแวนการ์ดี้พูดว่า wow it's back to back two points so important พูดไปบอกเลยครับว่า 2 ลูกนี้สำคัญมากเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ช่องว่างจาก 9 คะแนนกลับมาเป็น 13 คะแนนและทำให้ผู้เล่นของเดนเวอร์นักเก็ตจากที่หุ้ยมันเร็วมันเร็วใจเย็นลงแล้วก็กลับมาที่มัน เหมือนเดิมไม่เชื่อย้อนกลับไปดูได้อันเนี้ยมันไม่ใช่ความแข็งแกร่งแบบที่เราชอบดูแบบว่าจามอลแลนแบบ โอ้ tomahawk slam dunk คือมันเป็นความแข็งแกร่งแบบอเมริกันถูกไหมฮะเราชอบดูไฮไลท์ชอบแบบยิง3คะแนนกัน Curry for three what a great แต่กับนิโคลาโยคิชคือแบบเรียบเรียบง่ายๆ ตามสไตล์ไฮโซก็คืออะเสื้อยืดขาว 18,000 เรียบเรียบง่ายๆ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่แพงสไตล์มาร์คซักเบิร์กเสื้อยืดมึงมาร์คซักเบิร์กเป็นคนติดดิน แต่เสื้อมึงราคา12,000เสื้อยืด12,000ติดดิน นี่คือความเรียบง่ายแต่มี Impact ของนิโคลาโยคิชครับ เพราะผมก็รู้สึกว่านิโคลาโยคิชเขาก็รู้แหละว่าแบมมาเดโยอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาดักตัวเขาตั้งใจที่จะไปดักจ่ายดักไปป้องกันตัวอื่นมากกว่าเขาก็เลยแบบใช้จิตวิทยาไงแบบ เฮ้ยเกมนี้นิโคลาโยคิชมันไม่ค่อยชูหรอกอ้าวหันมาเฮ้ยชูแสกหน้าซะอย่างนั้นแต่เล่นง่ายจริงแต่เล่นง่ายจริง นี่อยากให้ลองไปดูนะครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็นวิธีการเล่นที่ช่วยทำให้เซนเตอร์ในปัจจุบันน่ะเล่นง่ายขึ้น อันนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวนะ ผมมันมีความรู้สึกว่าทำไมเซนเตอร์ในสมัยนี้ถึงเล่นยากเพราะอะไรเพราะเกมมันเล่นเร็วมันเล่นเร็วๆๆๆปุ๊บแล้วเซนเตอร์คนตัวใหญ่อะปกติแล้วความเร็วมันไม่สู้คนตัวเล็กอยู่แล้วแล้วถ้าไปเล่นตามเกมของคนตัวเล็กอะมันก็เลยยิ่งทำให้แบบมันดึงศักยภาพออกมาไม่ได้ ดังนั้นนิโคลาโยคิชบอกมึงอยากเล่นเร็วมึงก็เร็วไปดิมึงดักโดดสูงใช่ไหมมึงก็โดดสูงไปดิกูไม่ได้มาแข่งโดดสูงอะกูมาแข่งบาสนี่ครับนี่คือคำตอบของนิโคลาโยคิชว่าทำไมเขาถึงไม่เล่นบาสมหาลัยเขาบอกว่าก็มีแต่คนวิ่งเร็วมีแต่คนโดดสูงอะแต่ผมไม่ใช่แบบนั้น ผมอยากมาเล่นบาสผมไม่ได้มาแข่งโดดสูงก็จริงของเขาครับดังนั้นเนี่ยบาสเกตบอลมันมีรูปแบบในการเล่นหลายแบบ ไม่ต้องเร็วที่สุด ไม่ต้องโดดสูงที่สุด ไม่ต้องอะไรก็ได้ แต่ต้องเล่นแล้วทำให้ทีมได้เปรียบครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่ของนิโคลาโยคิชแล้วเขาก็สามารถทำได้และที่สำคัญครับมันเป็นวิธีการเล่นที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเดนเวอร์นักเก็ตด้วยครับถูกไหม เวลาอากาศน้อยสิ่งที่มนุษย์เราต้องทำคืออะไรขยับตัวให้น้อยที่สุด เพื่อให้ร่างกายเผาผลาญออกซิเจนน้อยลงจะได้แบบมีแรงเก็บแรงเอาไว้ ถูกไหมกลายเป็นว่าไอ้คนที่เล่นเร็วเทยังนู่นนี่นั่นมาเล่นเดนเวอร์ชอบวิ่งเร็วปุ๊บ หายใจใช้ออกซิเจนไม่ทัน แต่นิโคลาโยคิชครับ passive skill พลังเฉื่อย อากาศกูน้อยใช่ไหมหายใจนิดนึง แล้วก็เร่ง fadeaway เฮ้ย ลูกชุดหายใจครึ่งเสี้ยวป้าผ้ายิงหายใจ เก็บ rebound หายใจ pass หายใจชนหนึ่งที เฮ้ย เก๋าว่ะเชี่ยผมเพิ่งเคยเจอเห็นไหมวิธีการเล่นแบบนี้มันเหมาะกับเดนเวอร์นักเก็ตมากเลยครับ กับสภาพอากาศที่น้อยดังนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่น่าคิด โอ้โห ผมอยากจะเอาไปแบบไปเขียนการ์ตูนเลยว่ะแบบนี้ ยิ่งสมัยนี้ AI ยิ่งมาวาดรูปให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่จำได้ที่ผมเคยทำอุเบกขา mentality ของทิมดันเคนเดี๋ยวเจอ slow breakdown ของนิโคลาโยคิชอันนี้คือข้อมูลนะครับที่ผมพอจะให้ได้นะตอนนี้แล้วก็กางเกงของนิโคลาโยคิชครับปึ้งขึ้นมา นี่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ายังไม่วางขายนะครับ ตรงนี้ยังเก่าไว้อยู่ครับ เป็นแค่แบบร่างไว้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร บอกหน่อยซื้อไม่ซื้อ แน่